สาม วันอาทิตย์เนาะ ทางนั้นก็สิเป็น อ้าวมาเบิ่งชั้นนี้ทุกคน โอ้ชั้นนี้หรูหราขนาด กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคน ตอนนี้บ่าวแม่นไส้ก็อยู่ที่ประตูไชเนาะมื้อนี้สิพาทุกคนมาเบิ่งมาชมบรรยากาศประตูไช ซึ่งว่ามื้อนี้บ่าวแม่นไส้ก็ได้ยินข่าวว่าเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นแล้วเนาะ เขาเจ้าเปิดให้ขึ้นด้านบนแล้วทุกคน ตอนนี้เราก็มาฝากรถอยู่บ่อนนี้เนาะ คันละ สามพัน ทุกคน เนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของมื้อเปิดการ ให้ขึ้นชมด้านบนของประตูชัยมื้อทำอิฐเลยทุกคน เนาะ เดี๋ยวสิพาทุกคนเข้าไปเบิ่งเนาะ บ่าวแม่นไส้ก็เราก็ เห็นข่าวเนาะเมื่อกี้ว่าเขาเจ้าให้ขึ้นแล้วเนาะมื้อวานนี้ถือว่าเพิ่นบ่ทันให้ขึ้นเนาะเพราะว่าปรับปรุงยังบ่ทันแล้วมื้อวานนี้แต่ว่ามื้อนี้ถือว่าเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นแล้วเนาะ สิพาทุกคนขึ้นไปเบิ่งเนาะ โอ้ เขาเจ้าให้ขึ้นแล้วเนาะเขาเจ้าเฮ็ดมีคนอยู่เทิงแล้วทุกคน อ่า ดีใจหลายมื้อนี้สิ ได้พาทุกคนมาขึ้นประตูชัยเนาะหลังจากบ่าวแม่นไส้ก็บ่ได้ขึ้นมาคือสามปีละ ถือว่าปิดไปตั้งแต่ช่วงโควิดเลยเนาะ สำหรับประตูชัยเนาะ เนาะ เป็นบรรยากาศ มื้อนี้บ่าวแม่นไส้รู้ข่าวก็ฟ้าวมาเลยเนาะฟ้าวมาถ่ายให้ทุกคนได้เบิ่งวิวข้างบนเนาะบรรยากาศเนาะ ว่า vientiane ในรอบๆนี้เป็นจั่งใดล่ะเนาะ เพราะว่าเราขึ้นประตูชัยนี่เราสิเห็น vientiane แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ เพราะว่ามันอยู่ ใจกลางเลยเนาะ แล้วก็อยู่จุด ดินที่ว่า สูงที่สุดเนาะ ใน vientiane สำหรับประตูชัยนี่เนาะ จะเป็นบ่อน เขตดินที่ว่ามันมีความสูงเนาะบ่อนนี้ เออทุกคน เนาะมีผู้คนขึ้นไปแล้วเนาะ อ๋อ เดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ่งเนาะว่าค่าขึ้นประตูชัยเท่าใดเนาะ เนาะมื้อนี้นักท่องเที่ยวก็หลายเนาะทุกคน หลายอยู่เนาะ ทางขึ้นก็สิเป็นบ่อนนี้เนาะ เพราะว่าเขาเจ้ากำลังปรับปรุงแล้วเนาะ มื้อวานนี้ก็หลายๆคนก็มาท่าขึ้นเนาะ แต่ว่าเขาเจ้าปรับปรุงบ่ทันแล้วเนาะ ถือว่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อทำอิฐเลยที่ว่าเขาเจ้าเปิดให้ขึ้นเนาะอย่างเป็นทางการ อ้ายขึ้นไปได้แล้วบ่ ได้ มื้อนี้ฟรีบ่ สองมื้อ สองมื้อฟรีเนาะ เขาเจ้าปรับปรุงทางขึ้นใหม่เนาะ เนาะทุกคนก็ถือว่าเพิ่นสิให้ขึ้นฟรีเนาะสองมื้อ ถ้าผู้ใดอยากบ่อยากเสียเงินเนาะ ให้มาฟ้าวมามื้อนี้กับมื้ออื่นเนาะ ถือว่าเพิ่นยังให้ขึ้นฟรีเนาะ มื้ออื่นเนาะ ให้ทุกคนเห็นทางขึ้นเนาะ ถือว่าเพิ่นตัวนี้ดอกไฟเพิ่นติดใหม่เนาะ แต่ว่าก็ถือว่าการปรับปรุงก็บ่ได้บ่ได้ตกแต่งหยังหลายเนาะ บ่ได้ตกแต่งหยังหลาย มีแต่ปรับปรุงบันไดเนาะขึ้นเนาะ ปรับปรุงบันไดขึ้น แล้วก็ติดกล้องวงจรปิดเนาะ เนาะ ถือว่าเพิ่นติดไฟเนาะ แต่ก่อนจะบ่มีไฟเนาะแต่ก่อน แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็แต่ว่าสีนี่เพิ่นทาเติมน้อยเดียวเนาะ เนาะ ทางขึ้นบางอันก็ชำรุดไปแน่เนาะ คือเสียดายกล้องเราบ่งามปานใดเนาะทุกคน ห้ามขีดเขียนเด็ดขาดเนาะเพิ่นเขียน ห้ามขีดเขียน เสียดายแต่อย่าเปื้อนแหน่น้อยหนึ่งเนาะ มันบ่ได้ทาสีใหม่เนาะ ทาสี ทา ทาสีน่าจะดีเนาะ จะเฮ็ดให้บ่เปื้อน โอ้ แต่ว่าด้านบนนี่ถือว่าทาใหม่เนาะทุกคน ด้านบนทาใหม่เนาะ ด้านบนทาใหม่ แล้วก็เพิ่นปูพรมเนาะ ปูพรม โอ้ งามกว่าเก่า งามเนาะ งามกว่าเก่า ก็สิมีรูป รูปของประตูชัยเนาะ รูปเก่าเนาะทุกคน ว้าว เนาะ ก็สิมีรูปประวัติของประตูชัยเนาะทุกคน ตัวนี้จะเป็นรูปปีสองพันยี่สิบเนาะ ปีสองพันยี่สิบเนาะทุกคน การปรับปรุงน้ำพุเนาะ ระยะสองพันแปดเนาะ สองพันแปดนี้เพิ่นจะเฮ็ดของสันติภาพนี้มาใส่เนาะ ระยะสองพันแปด ตัวนี้ปีเก้าสามเนาะ ตัวนี้ระยะปีเก้าสามจะเป็นยังเป็นเส้นทางลาดยางอยู่เนาะตอนนี้ ปีเก้าสามเนาะ เนาะถือว่าเราสิเห็นว่า vientiane ก็ยังมีแต่ก่อนก็น้ำท่วมเนาะ แต่ก่อนบ่ทันเฮ็ดบ่ทันเฮ็ดกันเจือนอยู่แคมป์คลองเนาะ แถวหาดดอนจันน่ะเนาะ ถือว่าน้ำจะท่วมเกือบทุกปีเนาะ มีน้ำท่วมขึ้นมาฮอดประตูชัยเนาะทุกคน มันจะมีนี่เนาะ นี่ก็คือตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยหกสิบเนาะ ตัวนี้เนาะ แต่ปีพันเก้าร้อยหกสิบรูปนี่การก่อสร้าง อ่า ทุกคน ตอนนี้เราให้ทุกคนชมชั้นแรกเนาะ ชั้นทำอิฐก่อนเนาะ ถือว่าบ่อนนี้มันจะเป็น แต่ก่อนมันจะเป็นร้านขายเครื่องเนาะทุกคน แต่ก่อนมันจะเป็นร้านขายเครื่อง เป็นร้านขายเครื่องเนาะ เนาะทุกคน ก็สิมีรูปเนาะ การในการตกแต่งประตูชัยแต่ก่อนเนาะ โอ้ บ่อนนี้บ่าวแมนไชบ่เคยเห็นมาก่อนเลย มุมตัวนี้เนาะ มันเป็นโถงเขาเนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ติดดอกไฟใหม่เนาะทุกคน ตัวนี้ติดดอกไฟใหม่เนาะ ถือว่างามกว่าเก่าเนาะ ถือว่างาม บ่อนชั้นนี้ถือว่าออกแบบแบบพระราชวังเนาะ นี่เนาะประวัติของ vientiane แต่ก่อนก็สิน้ำท่วมเกือบทุกปีเนาะแต่ก่อนเพราะว่าบ่ทันเฮ็ดกันเจือนแคมป์คลองเนาะทุกคนเนาะ เราสิเห็นเนาะความลำบากของประชาชนเนาะ ช่วงน้ำท่วมเมื่อก่อนเนาะ นี่เนาะประวัติของประตูชัยที่มาของประตูชัย ประตูชัยถูกสร้างขึ้นนับแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ดหาหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นอนุสรณ์ให้แก่การประกาศเอกราชของสปปลาว จากแอกการปกครองของพวกล่าเมืองขึ้นฝรั่งโดยสร้างตามสัดส่วนเลขตำราอันสำคัญของชาวพุทธคือ สามเจ็ดเก้า สร้างด้วยปูนซีมังที่อเมริกาจะนำไปสร้างเดินบิน เลยเอามาสร้างประตูชัยแทน รูปทรงทางด้านเทิงประตูชัยแม่นมีลักษณะคล้ายคือกับปราสาททัชมาฮาลที่อยู่ประเทศอินเดีย และทางในถูกประดับประดาด้วยศิลปะลายลวดลายอันเป็นเอกลักษณ์ของลาวที่มีสีสันงดงามลวดรวมทั้งรูปปั้นนางกินนรี พระอินทร์ขี่ช้างเอราวัณ ราหูตรีจักรศูล และเทพอื่นๆในศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ปะสมประสานกัน อนุสาวรีย์นี้แม่นออกแบบโดยท่านพันโทไชยสิทธิ์เสนาในปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด และลงมือสร้างตัวจริงในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ปีพันเก้าร้อยหกสิบได้หยุดการก่อสร้างชั่วคราวญ้อนนายพลกองแลได้ยึดอำนาจจึงบ่สามารถสร้างต่อได้ ตกมาฮอดปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสองแม่นได้สร้างเป็นระยะที่สองจนสำเร็จในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด การวัดแทกประตูชัยความกว้างของอนุสาวรีย์ด้านละยี่สิบสี่เมตร ความกว้างของประตูชัยเข้าด้านละแปดเมตร รวงสูงของอนุสาวรีย์แม่นสี่สิบเก้าเมตร อนุสาวรีย์ประกอบมีเจ็ดชั้น อนุสาวรีย์มีขั้นไดทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดขั้น งบประมาณในการก่อสร้างแม่นหกสิบสามล้านกีบ โอ้ งบประมาณการก่อสร้างแม่นหกสิบสามล้านกีบทุกคน สมัยนั้นเนาะ สมัยนั้นเงินเงินลาวเนาะ ถือว่าส่ำกันกับเงินบาทไทยเลยเนาะ แต่ก่อนเนาะ หกสิบสามล้านกีบนี่ก็เกือบว่าแต่ก่อนเนาะ เกือบหกสิบสามล้านบาทพู้นใดเนาะ แต่ก่อน ถือว่าเงินกีบแต่ก่อนแข็งเนาะ ດຽວເຮົາຂຶ້ນໄປເບິ່ງຊັ້ນຕໍ່ໄປທຸກຄົນ <laughs> ຮູ້ສຶກວ່າຕື່ນເຕັ້ນເນາະກັບການຕົບແຕ່ງໃໝ່ແບບນີ້ ຖືວ່າສວຍງາມເນາະ ແລ້ວກໍມັນຢາກຄ້າຍໆກັບແບບພະລາຊະວັງເນາະ ຄ້າຍໆພະລາຊະວັງແບບນີ້ ມັນຮູ້ສຶກວ່າອະລັງການດີເນາະ ຮູ້ສຶກວ່າສວຍງາມແບບນີ້ເນາະ ແຕ່ກ່ອນເປັນຮ້ານຂາຍເຄື່ອງເນາະ ຢູ່ລຸ່ມ ຂາຍເຄື່ອງທີ່ລະລຶກເນາະ ປັດຈຸບັນເພິ່ນເຮັດແບບ ແບບທ້ອງພະໂລງເລີຍເນາະ ແບບນີ້ເນາະ ອ້າວ ມາເບິ່ງຊັ້ນນີ້ທຸກຄົນ ໂອ້ ຊັ້ນນີ້ຫຼູຫຼາຂະໜາດ ຕາ ຊັ້ນນີ້ສວຍງາມຂະໜາດທຸກຄົນ ວ້າວ ບ່າวแมนไชบ่คิดเลยได้ว่าสิเพิ่นสิตกแต่งບ່ອນນີ້ງາມປານນີ້ເນາະ ງາມເນາະ ຖ້າເວົ້າເລື່ອງການເກັບເງິນ ສາມສິບພັນເນາະ ສຳລັບຊາວຕ່າງຊາດກໍຖືວ່າຄຸ້ມເນາະ ຂຶ້ນມາຊົມເນາະ ແຕ່ວ່າສຳລັບຄົນລາວກໍຢາກໃຫ້ເກັບຖືກກວ່ານັ້ນເນາະ ຄືບ່າວแมนไชຄວາມຄິດເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ເກັບຖືກກວ່ານັ້ນເນາະ ສຳລັບຄົນລາວ ເພາະວ່າຄົນລາວກໍເປັນເຈົ້າຂອງປະເທດເນາະ ຄືວ່າຄົນລາວກໍເປັນເຈົ້າຂອງປະເທດເບິດซุคนเนาะ ก็ควรได้รับโอกาสเนาะ ในการมีสิทธิพิเศษเนาะ เหนือจากคนต่างประเทศเนาะ บ่ว่าสิเรื่องใดก็ตามเนาะ คนลาวต้องมีสิทธิ์กว่าเนาะ เนาะ ด้านเทิงก็สิมีจอการแสดงวัฒนธรรมเนาะของลาว จะมีสี่จอเลยเนาะทุกคนเนาะ ถือว่าเพิ่นปูพรมแบบหรูหราเนาะ เนาะ ถือว่าสวยงาม เป็นสีขาวเลยเนาะที่ว่าเพิ่นเฮ็ด ถือว่าเราขึ้นมาทำอิฐรู้สึกว่าบ่มีการเปลี่ยนแปลงปานใดเนาะอยู่ด้านลุ่ม แต่ว่าขึ้นมาด้านบนนี่บ่อนนี่บ่าวแม่นไชมักหลายเนาะ ชั้นนี่ถือว่างามหลาย
สถานที่จัดงานวางแสดง
งามงามชั้นนี้เนาะ ยอมรับว่าชั้นนี้การออกแบบสวยงาม และตัวนี้มันจะเป็นลายเก่าเลยเนาะ ตั้งแต่การก่อสร้างทำอิฐเลยเนาะ และเพิ่นมาใส่ดอกไฟนี่ ถือว่าสวยงามหรูหรา ເນາະ ດ້ານນີ້ກໍຊິມີทางขึ้นทั้งสี่เบื้องเนาะ ทั้งสี่ด้านเลยทุกคนเนาะ มีทางขึ้นอยู่สามด้านทุกคน บ่อนนั้นเพิ่นน่าจะไว้ใส่ลิฟต์เนาะ น่าจะเป็นบ่อนออกแบบในการใส่ลิฟต์เนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเนาะ บ่ได้เฮ็ดเลยเนาะบ่อนนี้ แต่ก่อนมันจะเป็นทางขึ้นอยู่สี่ด้านเนาะเด้ เดี๋ยวเราสิขึ้นไปเบิ่งอีกชั้นต่อไปเนาะทุกคนว่าข้างบนเพิ่นจะตกแต่งแบบใดอีกเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนำกันทุกคน ว้าว สวยงามสวยงามเนาะทุกคน ชั้นเนาะ จะมีสองชั้นเนาะที่ว่าเป็นห้องโถงใหญ่เนาะทุกคน นี่เนาะเป็นชั้นด้านบนด้านชมวิวแล้วเนาะ ด้านชมวิวแล้วทุกคน ว้าว เนาะ เดี๋ยวพาทุกคนมาชมวิวด้านเนาะ เนาะ ตัวนี้เพิ่นก็ยังบ่ทันตกแต่งหลายเนาะ ทางด้านบนนี่เนาะ นี่ทุกคน เฮาขึ้นมาเฮาก็สิได้เห็นวิว vientiane แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยเนาะ เฮาย่างอ้อมได้ประตูชัยเนาะ เนาะทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาทุกคนขึ้นไปชมวิวอยู่ทางด้านบนพู้นเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นชมวิวเป็นชั้นชมวิวทำอิฐเนาะ ก็สิบ่ทันสูงปานใด อ่าสวยงามเด้อทุกคน เพิ่นก็ด้านบนนี่ก็บ่ได้ บ่ได้ปรับปรุงหลายเนาะก็สิเป็นบันไดแล้วก็เป็นการแล่นไฟแล้วก็กล้องวงจรปิดเนาะ นี่ บ่อนนี้เพิ่นยังบ่ทันตกแต่งแล้วเนาะ แต่บ่อนนี้ก็จะเป็นห้องโถงคือกันเนาะ กว้างเนาะทุกคนความกว้างอยู่ประมาณ เจ็ดคูณเจ็ดเมตรเนาะ ความกว้างของห้องนี้เนาะ ประมาณเจ็ดคูณเจ็ดเมตรนั่นแหละทุกคน เนาะเพิ่นก็ใส่ดอกไฟใหม่แต่ว่าห้องนี้ถ้าว่า ตกแต่งแบบคือ คือชั้น ชั้นล่างบ่อน เฮาขึ้นมาเมื่อกี้นี่คือสิคักเนาะ คือสิงามอีกเนาะ เดี๋ยวทุกคนขึ้นไปชมวิวด้านบนทุกคน ว้าว สุดยอดไปเลยทุกคนมื้อนี้ <laughs> ถือว่าคักเนาะ ดีใจมื้อนี้มาก็ได้ขึ้นฟรีอีกเนาะ อ่า เนาะพระ พระองค์นี้แม่นเพิ่นอยู่คู่ประตูชัยเนาะทุกคน อยู่คู่ประตูชัยเนาะ เนาะ สำหรับห้องชั้นนี้มันก็สิเป็นแบบ โดมเนาะ เป็นแบบโดม แล้วทุกชั้นก็สิมีกล้องวงจรปิดเบิดเนาะ กล้องวงจรปิดเบิด แล้วขึ้นไปเบิ่งชมชั้นบนทุกคน แล้วสิพาเบิ่งวิวสามร้อยหกสิบองศาเนาะ นี่เนาะ ตัวนี้เพิ่นก็เฮ็ดใหม่เนาะ บันไดตัวนี้ จะเป็นบันไดเกี่ยวเนาะ ย่างเกี่ยวขึ้นเนาะ ย่างหมุนเนาะเป็นเกี่ยว อ่า ตัวนี้จอมเนาะจอมของประตูชัย ชั้นสุดท้าย เนาะทุกคนชั้นเจ็ดเนาะเป็นชั้นเจ็ด ชั้นเจ็ด โอ้ นี่ทุกคน วิว ประตูชัยทางด้าน แคมป์ของเนาะเบื้องนี้เนาะ ไปสุดก็สิแม่นหอคำหรือว่าทำเนียบประธานประเทศเนาะทุกคน ว้าว ทุกคนได้เห็นมุมเนาะ เสียดายกล้องเฮาบ่งามปานใดเนาะ นี่เนาะทุกคนบรรยากาศของ vientiane เนาะ วันที่สาม วันอาทิตย์เนาะ ทางนั้นก็สิเป็นเป็นทาง vientiane เซ็นเตอร์แถวภาคสันเนาะทางด้านนั้น ทางด้านนี้ก็เป็นทาง ทำเนียบประธานประเทศเนาะหอคำ ไปทางนั้นก็สิเป็นทางหนองด้วงหนองบัวทองเนาะ ทางด้านนั้นเนาะ นี่ทุกคนวิวด้านนี้เนาะ วิวด้านนี้จะเป็นทาง ด้านบนเนาะ เป็นเส้นขึ้น ทางนี้ ทางด้านนี้เราสิเห็นน้ำพุเนาะ แล้วก็สิเห็นถนนสามสายเนาะที่ว่าเข้ามาสู่ประตูชัยเนาะ ทาง ทางด้านนี้ก็สิเป็นถนนออกไปทาง ออกไปสอดแถว คำฮุงพู้นเนาะทางนี้ ทางนี้ก็สิเป็นถนนออกไป เชื่อมกับถนนเลขที่สิบสามใต้เลยเนาะออกไปซื่อๆโรงแรมราชวงศ์เราสิเห็นเนาะตึกสูงๆ แล้วเราก็ แล้วก็เป็นถนนด้านนี้เนาะที่มาจากธาตุหลวง ถนนหนองบอนเนาะ เนาะสี่ด้านเนาะทุกคน ให้ทุกคนได้ชมวิว vientiane สี่ด้านเลย ทางด้านนั้นก็สิเป็นไฮเทคบึงธาตุหลวงเนาะทางด้านนั้นเนาะตึกสูงๆที่เราเห็นตัวนี้ก็เป็นโรงแรมเมืองแท่งเนาะ เมืองแท่ง เมืองแท่งเนาะ ถือว่าอยู่ vientiane ก็ยังเป็นเมืองที่ว่าตึกบ่ทันสูงหลายเนาะ ตึกที่สูงที่สุดอยู่ vientiane ก็มีแต่สามสิบสามชั้นเนาะสามสิบสามชั้น เพราะว่าเรายังเห็นป้ายต้นไม้อยู่เนาะหลายๆบ่อน ทางนี้ก็สิเป็นสำนักงานนายกเนาะ สำนักงานนายกรัฐมนตรีเนาะ ทางด้านนี้ นี่เนาะเราสิเห็นตึกเก่าเนาะตึกสำนักงานนายกแต่สมัยเก่าเนาะตอนเนาะตอนนี้เขาเจ้ากำลัง บูรณะเนาะ กำลังบูรณะ เดี๋ยวเราสิลงไปแล้วเนาะทุกคน น่าจะสร้างเป็นหอพิพิธภัณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งแหละเนาะเพราะว่ามันเป็นตึกเก่าเนาะ อ่าตอนนี้บ่าวแมนไชก็ลงมาแล้วเนาะทุกคน เฮาก็ได้ถามเนาะได้ลงมาแล้วก็เลยถามเขาเจ้าว่ามื้อเปิดตัวจริงเขาเจ้าจะเก็บค่าเข้าชมเท่าใดเนาะเขาเจ้าจะเก็บต่างชาติอยู่ สามสิบพัน กีบเนาะและเก็บคนลาวอยู่ ห้าพัน กีบเนาะบ่าวแมนไชได้ถามแล้วเนาะก็ถือว่าราคาเนาะราคานี่ถือว่าได้ถามแล้วก็สิมีอยู่ประมาณนี้ทุกคนสำหรับการพาเบิ่งพาชมในมื้อนี้เนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็อย่าลืมคือเก่าเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันคือเก่า ตอนนี้บ่าวแมนไชก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบใจแล้วก็สบายดีกันเบิดสุผู้สุคนบ๊ายบาย